สวัสดีครับ สวัสดี FC ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube Dream service mdf และเพจ Dream service mdf อ่ะ คลิปนี้เฮาสิมาเว้าเรื่องค่าไถ ค่าไถ บางพื้นที่ไถไร่ละ 250 บาท มันคุ้มอยู่บ่พี่น้อง พี่น้องว่ามันคุ้มอยู่บ่ แต่ก็มันมีเด้ มีอีหลีแหละ 250 บาท <laughs> โอ้ย ราคาคือถืกคืออันนั้นคักแท้ โอ้ ถ้าแม่นผมบ่ไถเด้อ 250 บาท ค่าน้ำมันเนี่ย เอา ค่าสึกหรอ ค่าคนขับอีก ในกรณีจ้างคนนะ ค่าอยู่ค่ากินอีกบาดนี้ ต้องคิดเด้ครับ บ่แม่นสิย้านแต่ถืก ย้านแต่บ่ได้งาน เอาราคาถืกๆ มันบ่เหลืออีหยังเด้ ถ้ารถมีงวดนะ โอ้ ผมบอกเลยบืนตายนะครับพี่น้อง สำหรับราคาเนี่ย 250 เนี่ย บืนตายอยู่ยากเลยล่ะ ในระหว่างที่ออกรถมาเนี่ย บ่แม่นว่าออกมาแล้วมันสิแล้วเด้ บ่แม่นว่าออกมาซื่อๆ แล้วมันสิได้เสียแต่ค่างวดเด้ เฮามีค่าอยู่ค่ากิน ค่าลูกไปโรงเรียน ค่าให้เมียอีก ค่าสึกหรออีก ออกมาใหม่ๆ เนี่ย เขาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ฟรี เปลี่ยนน้ำมัน UDT ให้ฟรีเนี่ย บ่กี่รอบเด้พี่น้อง นอกนั้นเจ้าเสียค่าแรง เสียค่าอะไหล่เองเด้เนาะ ทุกอย่างนะครับ มันเป็นต้นทุนเบิดนะครับ ถามว่า โอ้ คันสิไถแพง เกษตรกรมันสิเอาอีหยัง มันก็ราคาถูกๆ โอ้ สิให้ลดค่าไถลงไปเอาใจติ ก็ฮู้อยู่ว่ามันถูกเนาะ มันสิให้เฮ็ดจั่งใดล่ะ ค่าน้ำมันก็แพง ค่าอะไหล่ไปเซ็นบ่ได้เด้บัดนี้ ไถมาเงินเซ็นอีก เอา ค่าอะไหล่ไปซื้อสด จ่ายก็จ่ายสด ค่าน้ำมันจ่ายก็จ่ายสด มาอีหยังไถเงินเซ็น เซ็น เอา คันจ่ายสดนี่ไคอยู่ เอา จ่ายสดมันก็ยังมีใจฮึดสู้เด้ 250 นี่ แต่ว่าเงินเซ็นนี่ติ เงินเซ็น 250 มันเสียเวลาเด้ เจ้าต้องจมทุนน่ะ เอาเงิน 250 บาทไปจมทุนไว้อะ แทนที่สิ สมมุติได้เงินสด มันยังได้เงินหมุนอยู่ตลอดอะ มันยังได้เงินหมุนเร็วนะ หมุนเร็ว หมุนใช้จ่ายเร็ว แต่ 250 เงินเซ็นเนี่ย เอา มันบ่ได้เงินหมุนแล้ว อันนี้มันเซ็น ปีหน้า บ่แม่นปีหน้าดอก เกี่ยวข้าวจั่งจ่ายจั่งซี้ เจ้าเสียเวลาไปละหั่นนี่ มันบ่ได้ดอก บ่ได้อิหยังเด้ แต่เขาไปยืมเงิน กู้เงินธนาคาร เขายังเสียดอกเนาะ เจ้าคิดเบิ่งโลดไป เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ้า มันก็คล้ายๆ กันนั่นแหละเนาะ ก็เปรียบเทียบให้เบิ่งนะครับ บางครั้ง ถ้ารถมันหลายจั่งซี้ เจ้าย้านบ่ได้งานก็ ถ้าเจ้าออกรถมาใหม่จั่งซี้ หาเงินส่งงวด โอ้ย เสียดายรถถิ่มซื่อๆ เนาะ เมื่อยเจ้าของพร้อม บ่แม่นหยังดอก ทั้งหันๆ นี่ๆ อีก โอ้ย สมมุติเจ้าแล่นไปดีบ่ดี ถอยไป หางมันโยน ฝาท้ายแตก ฝาเฟืองท้ายแตก ยากอีก หลุบอีกบาดนี้ <laughs> ตั้งแต่ 250 มันก็ยังบืนล่ะเนาะ แต่ทางนี้นะครับ ไถที่ 300 นะครับ ยืนพื้น 300 เลย ต่ำกว่านี้บ่ไปนะครับ แต่ถ้าสมมุติ อ่ะ เขาเจ้าเอิ้นไปเฮ็ดไฮ่ตะกร้าให้จั่งซี้ ถ้าเขาเอาเฮาไถนา เบิดนาเขาเจ้า เฮาเฮ็ดให้ฟรีนะครับ แต่ถ้าเขาเอิ้นเฮาไปไถให้ซื่อๆ ให้ไถแต่ไฮ่ตะกร้าให้อย่างเดียว เฮาคิดสตาร์ท 300 นะครับ เจ้าสิเฮ็ดไฮ่น้อยเท่าใดก็ตามนะครับ สตาร์ท 300 บ่มีว่า โอ้ย ลดให้แหน่ บ่มีนะครับ แต่สตาร์ทถิ่มซื่อๆ ก็เบิดไปละน้ำมัน ไหนจะค่าเจ้าแล่นไปอีกบาดนี้ คันเอาถืกหลาย ไหนจะต้นทุนเจ้าแล่นไปหน้างานเนี่ย เอา เจ้าแล่นไปหน้างานเนี่ย เจ้าเติมน้ำมันไปเด้ หน้างานไกลเจ้ายังคิดราคาส่ำเก่าจั่งซี้ มันไปบ่รอดเด้ ถ้าหน้างานแบบมันหน่อยอะ เจ้าแล่นไปกลับ 20 โลจั่งซี้ เอา หน้างาน 5-6 ไร่จั่งซี้ มันบ่คุ้มเด้ <laughs> คันแม่นหน้างาน 20 ไร่จั่งซี้ เอา แล่นไป 10 โล กลับอีก 10 โล เป็น 20 โลจั่งซี้ 20 ไร่ คุ้มจั่งซั้นนะ กะคิดเอานะครับพี่น้อง มักแบบใดก็จัดไปแบบนั้นนะครับ